กรมส่งเสริมการเกษตร พัฒนาบุคลากรหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ แก้ปัญหาพัฒนางานด้วย อาร์ ทู อาร์ เพื่อนำองค์ความรู้ไปแก้ปัญหาพัฒนางานตามภารกิจ พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการสื่อสาร การดำเนินงานมีการเรียนรู้ผ่านห้องเรียนออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Teams โดยมีผู้เรียน พี่เลี้ยง ที่ปรึกษา ทีมผู้จัด และวิทยากร การดำเนินงานมีการจัดกิจกรรมอย่างเป็นระบบ มีสื่อประกอบการเรียนรู้ มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมาเป็นกรอบจัดกระบวนการเรียนรู้ แปด เรื่อง จำนวน หก เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดังนี้ เวทีที่หนึ่ง มีการทำความรู้จักทีมงานและกลุ่มผู้เรียน รวมถึงการละลายพฤติกรรม เพื่อเสริมบรรยากาศในการเรียนรู้ เวทีที่สอง วิทยากรบรรยายหลักวิชา อาร์ ทู อาร์ ผู้เรียนได้นำเสนอแผนการเรียน ได้หัวข้อวิจัยร่วมกันคือ แนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพ การดำเนินงาน โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจังหวัดชุมพร เวทีที่สาม ได้กำหนดวิธีการและเครื่องมือในการวิจัย เวทีที่สี่ วิทยากรบรรยายการรวบรวมข้อมูล อาร์ ทู อาร์ ผู้เรียนออกแบบกระบวนการรวบรวมข้อมูล เครื่องมือจัดเก็บข้อมูล และแลกเปลี่ยนวิธีการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูล เวทีที่ห้า ผู้เรียนนำเสนอแลกเปลี่ยนผลการวิเคราะห์ข้อมูล วิทยากรแนะนำการออกแบบการเขียนงานวิจัยแบบง่ายได้มาตรฐาน รวมถึงให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการสรุปข้อมูลตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย เวทีที่หก ผู้เรียนนำเสนอและแลกเปลี่ยนผลงานวิจัยจากงานประจำ วิทยากรแนะนำสื่อและช่องทางการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการสรุปผลและประเมินผลผู้เรียนมีความพึงพอใจ ในการถ่ายทอดความรู้ด้วยระบบโปรแกรม Microsoft Teams มีองค์ความรู้และเข้าใจระบบโปรแกรมเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบห้า ทั้งนี้ในการพัฒนาบุคลากรกรมส่งเสริมการเกษตร จำเป็นต้องสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ กระตุ้นและประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเห็นความสำคัญของเทคโนโลยี และสื่อการเรียนออนไลน์ ผู้จัดมีทักษะในการวางแผน และกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในเวทีอย่างเป็นกันเอง หน่วยงานมีการสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเรียนรู้ เพิ่มทักษะผู้เรียนด้วยการฝึกปฏิบัติในพื้นที่ โดยมีทีมพี่เลี้ยงให้ความรู้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง จะส่งผลให้การพัฒนาบุคลากรผ่านระบบออนไลน์ประสบผลสำเร็จในที่สุด